ตรงนี้จะกม44
อืมอืม ห่างจากรีสอร์ทเราประมาณ3 กิโลเนาะไม่ถึง3ด้วยมั้งพี่ว่า
ใช่ ของนุชมัน41.2ตรงนั้นนะคะ
อืม เพราะว่ามันแป๊บเดียวเองอะไม่ถึงหรอกพี่ว่า3 กิโล แล้วก็อันนี้ทางเข้าเนาะ ชัดชัดเจนเลย อืมทำป้ายใหญ่เลยสมัยตอนพี่มาเมื่อก่อนนี่ไม่แบบนี้นะ ยังแบบ ยังแบบไม่มีอะไรเลยอะ เออ ถนนก็เหมือนถนนแบบนิดเดียวอะ
คราวนี้ก็จะ แล้วว่าที่จอดรถเขาก็จะร้อนนิดนึง
ไป
ถ้าเสาร์อาทิตย์ตรงเนี้ยค่ะมันก็จะมีขายคนพวกผักผลไม้อะไรของแบบโซน คนในชุมชนเอามาตั้งก็จะเต็ม
อืม อืม
รู้ที่ไหน อันนี้มันเป็นเหล็กเป็น อันนี้ขอเพียวนะไม่ใช่เพียวนะ
อืม ทางนี้ ถูก อ๋อ เก่าเนาะพี่ อืม ใช่ค่ะ กินผัก ขนม น้ำกระโทก
อันนี้ขนมโบราณที่ต่างคนไม่ค่อยได้กิน
อืม อืม อ๋อขนมอันเนี้ยเหรออืมอืมอืม โอ้
วันนั้น
เห็นวิสครีมแล้วแบบโอ้
ถ้าลูกกินคอนเฟกต์ได้ไหมได้ใช่ไหม มันจะไอไหม
อืม
ร้านก็ตั้งเต็มอยู่นะคะถ้าเทียบกับวันเสาร์อาทิตย์อะยกเว้นโซนตรงนู้นอะ
โซนผลไม้ใช่ไหม
โซนผลไม้ผักสดอะไร
อืมโหแกดูปลาสิ อืม
ทำกับข้าวไหม
อืมอืมอืม อันนี้ปลาหวาน เดี๋ยวพี่จะมาแวะอันนี้แหละครึ่งกิโล
จองไว้ก่อนจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนแปะจอง
แบบจองแบบป้ายไว้
แปะ
survey ก่อนว่าจะซื้ออะไรบ้าง จะได้ไม่ต้องหิ้วหนักไง
นี่ไงแกปลาหวานนี่ไงเดี๋ยวฉันหิ้วไป เดี๋ยวฉันหิ้วไป ค่ะ อืมน่ากินมาก
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวกะลา
อุ้ยอันนี้ อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวกะลา
เฮ้ย เราไม่ต้องไปก๋วยเตี๋ยวให้ขาก็ได้เรามาก๋วยเตี๋ยวกะลาก็ได้
อ่ะ ได้ เนี่ยกะโหลกกะลาเขาก็จะใส่ชามเล็กๆแล้วก็
เออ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 
บางอันเขาก็จะก็ใส่เป็นกะลาอะไรเงี้ยแล้วแต่
เออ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 เดี๋ยวเรามาแวะ
เอาก็ได้
เดี๋ยวเรามาแวะนี่ก็ได้
<laughs> เอาไป survey ก่อน
นี่สวยกัน
แต่หนูจะ
อืม
อยากจะกินไอติมแบบ
แบบไหน ไอติมโบราณ
เออมันเคยมีอยู่นะแต่จำไม่ได้เลยอยู่โซนไหน
อืมอืม
อ๋อแล้วก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์มันก็จะมีการแสดงของเด็กๆตรงโซนเนี้ยที่
อืม
โรงเรียนส่งมาบางทีก็เป็นเหมือนรำแม่ไม้มวยไทยหรือว่าดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ก็จะแสดงตรงโซนนี้แล้วก็ ลูกค้าก็ซื้อของมาทานแล้วก็นั่งทานได้
อืม
ไอติมเขย่าไอติมโบราณอ่ะ
อืม
จ้าเพื่อมาลองมันม่วงจ้ากล่องละ20 3กล่อง50เลยจ้าทำใหม่ๆทุกอย่างนะจ้า เรานึ่งกันใหม่สดเลยจ้า
มีฝักบัวด้วยนะ
อืมอืม
ฝักบัวกรุงเทพก็ไม่ค่อยมีกินนะ
ได้ทานได้ครับหลังจากไว้พักเสร็จแล้วเชิญนะครับเผื่ออยากทานลองนะครับ
อืมอืมอืม
ร้านเราเป็นร้านขนมไทยๆดั้งเดิมครับพี่ตามมากินข้าวหลังกันแล้ว ย้อนได้ไหมได้จ้าใครถูกใจชอบทานขนมไทยๆนะครับพี่ครับ ไว้พักเสร็จแล้วนะครับ หรือจะเข้าไปนะครับ ลองดูกันไปก่อนก็ได้ครับ เขาเก็บกับหม้อสาคูครับ ขนมปีกปูนโบราณที่นี่นะครับ เป็นขนมไทยแป้งโม่เอง เผื่อจะซื้อไปฝากเด็กผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับ
อืม
ผมรอนะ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 
อืม
ลูกค้าคุยเก่งมาก
อืมคุยเก่งมาก ปลากระดีลำวงอืม เฮ้ยปลาอันนี้เขามันกินได้เลยนะกรอบๆใช่ไหม
ใช่ใช่ได้แล้ว
เออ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 
ช่วงลอยกระทงก็มีงานใหญ่
อืม
อืม
อืม นี่ สาธุ
ใส่กระบอกไม้ไผ่
แบบนี้ใบละ40ค่ะถ้าเป็นแบบนี้50ไซส์ใหญ่50ไซส์เล็ก40
ได้น้ำแข็งกินหรือยังเมื่อกี้เนี้ย มันเย็นใช่ไหมนั่นไงว่าแล้วเข้าหาเลย
มาปิดให้แม่หน่อยปิดให้แม่หน่อยปิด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 
โอ้เก่งมากเก่งมาก แอบมอง
น้ำตาลสดเป็นโอ่งเลย
มาเป็นโอ่ง อ่า
เย้ ชู
ไปเลยลูก
โอ้ออกมาข้างนอกเดี๋ยวจับตัวไปด้วยเลยนะ ไปไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนี่ นี่ไอติมแบบที่พี่อยากกินอ่ะพี่เห็นแล้ว
ไหนอะไอติมตัด
นี่ไง นี่ไงไอติมตัดโบราณนี่ไง
ไหนอะ อ๋อ
นี่มันอยู่ตรงนี้ หุยเราเล็ดลอดมาได้ยังไง
กินอีก
สักหน่อย สักหน่อย
สักหน่อยใช่ไหม
จ้า
รสไหนดีคะ
มีทุเรียนไหมจ๊ะ
มีจ้ะ
โอ้ยเอาทุเรียน
อ้าว
หมอนทองเลยนะคะ
หมอนทองเลยจ้า <laughs>
หมอนทองด้วยโอ้
ก้านยาวใช่ไหม
ใช่
แท่งในก้านยายแท่งหมอนทอง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
โอ้โหดีมาก มีอะไรใส่ให้หนูแบบที่แบบว่าไม่อ๋อเป็นแบบนี้ใช่ไหม
นี่ไงเขาใส่ถ้วยให้
ใส่ถ้วยเอาอ๋อ
ถ้าใส่กลับบ้านไม่มีจ้ะต้องรอน้ำแข็งแห้ง
ใส่กลับบ้านไม่มีโอเคโอเคโอเค
อันนี้หมอนทองก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะอันนี้หมอนทองถือไว้กันน้องนุชถือไว้กัน
โอ้
อันนี้ก้านยาวก็แล้วกัน
อืม
แท่งเท่าไหร่คะเนี่ย
แท่งละ10 บาทค่ะ
อ
สองแท่ง 20 200 พอดีไม่ต้องทอนนะ
ืม โอเค
200พอดี
<laughs>
หมอนทอง อันนี้เขาบอกว่า
อันนี้คือหมอนทอง
อันนี้ก้านยาว
อืม
แต่ตอนเขาตัดมันก็อยู่แท่งเดียวกันนะ อันนี้คือเขา ล้อเล่นใช่ไหม
เราเล่น
อันนี้ก็หากินยาก
อืมแต่มันนัวมากเลยนะมันนัวมากเลยนะ อืม
เริ่มละลายแล้ว
อืม
แต่
พยายามอยู่
ก่อนมันไม่มีถ้วยใส่แบบนี้นะเป็นแท่งเลยอ่ะ
อืมไปแท่งกันมาจิ้มลงไปแล้วก็กินให้ทันอืม
ใช่ เออ
แล้วก็แท่งใหญ่กว่านี้มากเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ใช่อันนี้เขา adapt มากเลยนะ
อืม
ก็ดีนะมันไม่เลอะมือใส่ถ้วยแบบเนี้ย
อืมอืมอืม เอาเลยให้มันย้อยกันเนาะ มันเย็นบางทีมันกินเร็วมันเย็น อืม
เป็น
น้ำตาลสดก็อร่อย
ก็ฟินอยู่
เฮ้ย
ชื่นใจนะ
ใครยังไม่ได้มารีบมานะ
มันธรรมดาก็ของเยอะนะคะ
อืม ดีมากบรรยากาศดีไม่ร้อนอย่างที่คิดนะ ร่มรื่นต้นไม้เยอะ อืม
ลมพัดตลอดเลยอะ
ลมพัดตลอด ถามว่าของกินแพงไหมก็ไม่ได้แพงนะ
ราคาทั่วไปอยู่นะ
ราคาทั่วไป
ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ15 บาทก็ปกติ
อืมก็เหมือนกับที่อื่นนั่นแหละอืม
ขนม5 บาท10 บาทก็มีขายซื้อกินได้
อืม ใช่ใช่
อืม
อืม
เสียงนก
เป็นนก มีน้ำ
ตัววัดจริงๆจะอยู่ด้านหลังนะคะที่เห็นเป็นโบสถ์กำลังสร้างนะแต่ยังไม่เสร็จ
อืมอืมอืม ใช่แต่ก่อนที่มาคือองค์หลวงปู่ทวดท่านอยู่ตรงนั้นตรงเนี้ยยังไม่มีอะไรเลย
อืม
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยยังไม่มีที่ด้วยซ้ำหนูนั่นน่ะมันเป็นที่เป็นเหมือนแค่แบบถนนเลนเข้าไปอ่ะแล้วก็ไปจอดตามร่มไม้แล้วก็เดิน
มีแค่องค์พระเลย อืม อืม
อืมอืม อืม สวยเนาะเขาขุดบึงขุดอะไรมา อืมมันทองหมดแล้วมากันอย่ามาอืม
อันนี้น่าจะกินง่ายแล้วเพราะว่ามันละลาย
อืม มันละลายไปหมดแล้ว <laughs> อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร
ไส้กลมเนี่ยเหรอ
อ่ะ
เพลาชายคาเฟ่ ชอกระเชือ
อืม